35 นาทีแล้วนะครับ นี่ นี่ฮะลุงโม่ อยู่ชิมบรรยากาศ กำลังคั่วอยู่นะครับ โอ้ นี่ครับ อันนี้เป็นกาแฟรสเก่านะครับ ดูคีม่าคีม่า เดี๋ยวพักเบรกสักครู่ เดี๋ยวเราจะให้อาหารกระพงต่อนะครับ โอ้โห นี่ฮะ ร้อนๆเลยนะครับ ควันขึ้นแล้วโอ้ย ตากให้มันเย็นก่อนนะ แล้วค่อยไปซีลถุงนะครับ